สวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ
ซอยมันเป็นขาว
อันนี้หาดกะตะนะคะ จุดชมวิวพี่น้อง อยู่บนเขา โอ้ยสวยมากๆเลยเพื่อน อันนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ
ระหว่างคาบกะตะกับหาดสายยวน ตรงนี้หาดกะ
See many times.
สปิกโฮม
Big.
เขาพระใหญ่เป็นหาดกะตะนะคะ เป็นจุดชมวิว
อ๋อ big building
เออนั่น
อยากไปไหม
ไม่ใช่บ้านเราทางนู้นอ่ะ
อ่า
เขาพระใหญ่
อ่า
เห็นพระพุทธรูปอยู่ไกลๆนู้นสวยไหมคะพาชมวิวนะคะ ว้าวอ้า
ดูเรือกำลังวิ่ง
อืมสวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ
ระหว่างคาบกะตะกับหาดสายยวน ตรงนี้หาดกะ
สวยมาก
มีนกเห็นไหมนกใหญ่
เออเออว้าวว้าวมีนกใหญ่ด้วย มีนกใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ
ระหว่างคาบกะตะกับหาดสายยวน ตรงนี้หาดกะ
สวยไหมคะเพื่อน
มาทางนี้จะสวยกว่าอีก
ๆจ้ะ หาดกะตะวะ
ตรงนี้หาดกะตะของแม่มกระโดนอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อหาดกะตะ
ใช่
โอ้สวยมากๆเลย
หาดกะตะ แต่ของพี่จะเข้าไปข้างใน
เออนั่น
อยากไปไหม
ไม่ใช่บ้านเราทางนู้นอ่ะ
อ่า
เขาพระใหญ่
อ่า
เห็นพระพุทธรูปอยู่ไกลๆนู้นสวยไหมคะเพื่อน
มาทางนี้จะสวยกว่าอีก
ๆจ้ะ ว้าวทำไมมันสวยอย่างนี้ สวยไหมคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ
ระหว่างคาบกะตะกับหาดสายยวน ตรงนี้หาดกะมีนกเห็นไหมนกใหญ่
เออเออว้าวว้าวมีนกใหญ่ด้วย มีนกใหญ่ด้วยนะคะ นู่น สวยไหมคะ ขอบคุณในการรับชมคลิปนะคะ สวยมาก
ไปดูหนุนมีนกด้วย แกอยากโชว์ โน
เพื่อน อันนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ
ระหว่างภาพกระตะกับหาดสายยวน ตรงนี้หาดกระ
สปิกโฮม เขาพระใหญ่เป็นหาดกะตะนะคะ เป็นจุดชมวิว
อ๋อ big building
ขอให้เขาขึ้นตาม ให้เขาขึ้นตาม เขา โอ้ยสวยมากๆเลย
ตะ
หาดกะตะวะ
ตรงนี้หาดกะตะของแม่มกระรนอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อหาดกะตะ
ใช่
โอ้สวยมากๆเลย
หาดกะตะ แต่ของพี่จะเข้าไปข้างใน
เขา โอ้ยสวยมากๆเลย เออนั่น
อยากไปไหม
ไม่ใช่บ้านเราทางนู้นอ่ะ โอ้ เขาพระใหญ่ เห็นพระพุทธรูปอยู่ไกลๆนู่น
ดูเรือกำลังวิ่ง
อืม สวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ
พวกเราอยู่ข้างหลังเขาพระใหญ่
The big home is in Karon.
นู่น สวยไหมคะ ขอบคุณในการรับชมคลิปนะคะ โอ้ โอ้ยสวยมากๆเลย สวยไหมคะเพื่อน
มาทางนี้จะสวยกว่าอีก
ๆจ้ะ สวยไหมคะเพื่อน
มาทางนี้จะสวยกว่าอีก
ๆจ้ะ อ้า
ดูเรือกำลังวิ่ง
อืม สวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ เออนั่น
อยากไปไหม
ไม่ใช่บ้านเราทางนู้นอ่ะ โอ้ เขาพระใหญ่ เห็นพระพุทธรูปอยู่ไกลๆนู่น สวยไหมคะพาชมวิวนะคะ ว้าว สวยมาก สวยไหมคะเพื่อน
มาทางนี้จะสวยกว่าอีก
ๆจ้ะ
Nice, huh?
สวยไหมคะ สวยงามมาก เห็นไหม
เหี่ยวอะไร
สวย
เหี่ยวเหี่ยวใช่ไหม
See many times.
สปิกโฮม
This big.
เขาพระใหญ่เป็นหาดกะตะนะคะ เป็นจุดชมวิว
อ๋อ big building
Yes.
สวยไหมคะเพื่อน
มาทางนี้จะสวยกว่าอีก
ๆจ้ะ
ไปดูหนุนมีนกด้วย แกอยากโชว์ มีนกเห็นไหมนกใหญ่
เออเออ ว้าวว้าว มีนกใหญ่ด้วย มีนกใหญ่ด้วยนะคะ ขอให้เขาขึ้นตาม ให้เขาขึ้นตาม
It's made the muscle.
อ๋อ ตึกสูงสูงสีขาวนั้นน่ะ ฝั่งตรงข้ามที่พี่อยู่ ที่พี่พักอ่ะ อยู่ตรงนั้นแหละ แต่มาแต่แมวก็ไม่เคยเดินมาฝั่งนี้นะ
สวยๆทั้งนั้นเลย ขอให้เขาขึ้นตาม ให้เขาขึ้นตาม
โน
ขอให้เขาขึ้นตาม ให้เขาขึ้นตาม สวยมาก
ดูเรือมันวิ่ง
สวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ
แต่มาแต่แมวก็ไม่เคยเดินมาฝั่งนี้นะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
It's made the muscle.
อ๋อ ตึกสูงสูงสีขาวนั้นน่ะ ฝั่งตรงข้ามที่พี่อยู่ ที่พี่พักอ่ะ อยู่ตรงนั้นแหละ
ขอให้เขาขึ้นตาม ให้เขาขึ้นตาม เห็นไหม
เหยี่ยวอะไร
สวย อืม
เหยี่ยว เหยี่ยวใช่ไหม
การถ่ายรูปคู่ได้ค่ะ
พวกเราอยู่ข้างหลังเขาพระ ใหญ่
The big home is in Karol. It's made from outside.
อ๋อ ตึกสูงสูงสีขาวนั้นน่ะ ฝั่งตรงข้ามที่พี่อยู่
อืม
ที่พี่พักอ่ะ อยู่ตรงนั้นแหละ
เออ นั่น
อยากไปไหม
ไม่ใช่บ้านเราทางนู้นอ่ะ
อ่า
เขาพระใหญ่
อืม
เห็นพระพุทธรูปอยู่ไกลๆนู้นสวยมาก
ดูเรือกำลังวิ่ง
อืมสวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ
ระหว่างคาบกะตะกับหาดสายยวน ตรงนี้หาดกะ
สวยไหมคะเพื่อน
มาทางนี้จะสวยกว่าอีก
จ้ะ
พวกเราอยู่ข้างหลัง